สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำบุฟเฟ่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกอย่างเติมไม่อั้นแล้วครับ นี่ซาซิมินะครับ เลือกได้เลยสั่งเป็นชิ้นได้แซลมอนทูน่าอิซูมิไดนะครับ สั่งได้เลยครับผมทุกเมนูนะครับ สั่งเป็นชิ้นๆได้ เอาที่ลูกค้าสบายใจ อันนี้ครับพวกโร อันนี้ขายดีครับโรแซลมอนขวามือนะครับโรแซลมอน top ฟัวกราขายดีมากนะครับ แล้วก็พวกซูชิคำเล็กคำน้อยแบบนี้นะครับ ลูกค้าสั่งตามใจนี่คือพระเอกครับ ฟัวกรา on top โรไม่มีข้าว brown แซลมอน นี่คือขายดีมากครับผม และก็นี่ก็เป็นหมูซูชิ top ด้วยฟัวกราเหมือนกันนะครับ ขายดีสำหรับคนไม่ทานเนื้อ อันนี้ก็อีกหนึ่งทางเลือก นี่แหละครับก็ burn อย่างเงี้ย burn ให้หอมหอมๆนะครับ burn ให้หอมแล้วค่อยไปราดซอสอีกทีหนึ่งสำหรับใครทานซาซิมิไม่ชอบดิบๆ ก็เอามา burn แบบเนี้ยเนี่ย scallop นี่ก็ต้มสุกแล้ว ทานได้สบายใจนะครับ บอกได้เลยว่าเลือกได้ อันนี้ก็เป็นเมนูอีกเมนูก็เป็นหมูสเต็กนะครับ หมูสเต็กตัวนี้ขายดีเหมือนกันหมูสเต็กนะครับ เสิร์ฟได้ และก็สุดท้ายพระเอกของงานโคขุนซูชิ top ฟัวกราขายดีมากๆครับ ตัวนี้เป็นรองแค่โร brown แซลมอน top ฟัวกราไม่มีข้าวเท่านั้น และก็รองลงมาก็นี่แหละครับ โคขุนซูชิ top ฟัวกรานะ